สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับ มาพี่น้องวันนี้ก็อยู่กับหน้างานของ m หกศูนย์สี่ศูนย์ นะครับวันนี้ ก็กับหน้างานไถไร่นะพี่น้อง ไถไร่ผานสามครับ ไถเตรียมดินเพื่อไว้ปลูกอ้อยนะครับวันนี้ก็ มาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้ดูครับ หลังจากไม่มีคลิปลงมาหลายวันแล้วนะครับ ก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้ดูครับ สำหรับหน้างานไถไร่นะครับเตรียมดินครับ เตรียมดินผานสามเพื่อไว้ปลูกอ้อยนะครับ วันนี้ก็ห่างหายไปหลายวันครับ เลยมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้ดูครับ กับหน้างานไถไร่ครับ หน้างานดินเหนียวๆครับ กับผานสามครับ โอ้ สุดอยู่นะครับ สองเพาของเราครับ ไถดีครับไถเข้าลึกด้วยครับ ดินเหนียวๆครับ ไถหน้าฝนนี่ผมว่ามันไถเข้าลึกดีนะครับแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือ จะกินน้ำมันกว่า หน้าแล้งนะครับ หน้าแล้งก็ไม่ได้เหยียบคันเร่งเหมือนหน้าฝนนะครับ หน้าฝนพี่น้องดูดิครับติดล้อทั้งสองฝั่งนะครับได้เหยียบคันเร่งช่วยตลอดเลยนะครับ ข้อเสียของมันก็คือกินน้ำมันครับกินน้ำมันก็ หน้าแล้งเยอะเลยนะครับ แต่ว่ารถคันนี้ก็เข้าสู่ปีที่สามแล้วนะครับส่งงวดมาครับ ก็ถือว่าเป็นรถอีกคันหนึ่งแล้วครับที่ใช้ดีครับที่ผมติดตามตั้งแต่ถ่ายคลิปเริ่มใหม่ๆก็คันนี้แล้วครับ เป็นตัวอีกของช่องเลยนะครับ เสียงก็เปลี่ยนไปก็ขออภัยไว้หน้าล่วงหน้าด้วยนะครับ ผมก็ไม่สบายครับ ก็เพิ่งหายครับก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้ดูครับ สำหรับหน้างานไถไร่เตรียมดินนะครับ เข้าเดือนตุลานี่ก็บ้านผมก็เริ่มทำการเกษตรเตรียมดินกันเยอะแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ปีนี้ก็มีแต่มันแล้วครับ มันก็ราคาดีครับ สามบาทสิบบวกแล้วนะครับบ้านผมครับ สามบาทแล้วก็อีกสิบแล้วก็บวกครับก็ถือว่าเป็นราคาที่ดีมากนะครับ ก็เลยทำการปลูกกันเยอะครับปีนี้ครับ ก็ใครมีมันปีนี้ก็ได้ยิ้มเลยนะครับ พอค่างวดรถเลยนะครับปีนี้สำหรับ อาชีพรถไถครับถือว่า ได้ยิ้มเลยครับสำหรับ คนที่ปลูกมันนะครับปีนี้ปลูกอ้อยก็น่าจะราคาดีเหมือนกันแล้วครับ ก็ต้องรอดูครับ ว่าราคารับซื้อตามร้าน ตามบ้านจะแพงขนาดไหนครับแต่ว่ามันปีนี้มันรวมนะ สามบาทสิบบวกนี่ครับ เป็นมันรวมนะครับก็ถือว่าราคาดีมากครับ หลังจากไม่มีคลิปมาหลายวันครับผมก็ไม่สบายครับก็เลยไม่ได้มาถ่ายครับ แต่ก่อนผมก็มีคลิปลงสม่ำเสมออยู่นะครับให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูครับ แต่ว่าช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยสบายครับก็เลยไม่มีคลิปครับ มีงานอยู่นะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้มาถ่ายครับฝนก็ มีตกบ้างไม่ตกบ้างครับ ก็ ตกบ้างก็ทำได้นะครับสองเพลาแบบนี้ครับ อย่างเช่นหน้างานแบบนี้ก็ฝนตก ใหม่ๆนะครับ ตกมาวันสองวันแล้วก็ไถไถได้เหมือนเดิมนะครับก็ทำงานได้ครับสำหรับสองเพลาครับ เป็นรถที่ค่อนข้างใช้ในงานไร่และงานนาดีครับ งานนาก็ตอบโจทย์นะครับสำหรับรถเสียหนึ่งคันนี้ครับ งานไร่ก็สวยเลยนะครับสำหรับงานไร่งานนาครับ ใครที่มองหาอยู่ก็เป็นรถที่ ใช้ดีนะครับ ใช้ดีเลยครับสำหรับ m หกศูนย์สี่ศูนย์ ครับ เป็นรถที่ใช้ดีเลยครับผมกล้าการันตีให้เลยครับ เพราะว่าผมก็ติดตามคันนี้มานานแล้วครับ เป็นรถ คล่องตัวดีครับคันนี้ครับใช้งานดีครับ แต่ว่าถ้าชอบความสบายก็หกสองนะพี่น้อง ก็จะใหม่กว่านี้นิดนึงครับ นิดหน่อยครับแต่ว่าก็สบายครับไม่ได้เหยียบคลัตช์ครับหกสองครับ แต่ว่าถ้ารถ รุ่นนี้ก็ถือว่าใช้ดีตอบโจทย์ดีครับบ้านผมก็มีกันสามคันแล้วนะครับ สามคันเลยนะครับรุ่นนี้ครับหกศูนย์นี่ครับ ก็เป็นรถที่ใช้งานดีครับ ฟรีตลอดนะครับ ดินเหนียวๆครับ อู้ก็เข้าลึกดีนะพี่น้อง สำหรับหน้างานหลุมๆแบบนี้ครับ โอ้ ดินเหนียวๆครับ ไถได้ครับแต่ว่าก็จะออกสภาพแบบ ลำบากลำบากนิดหน่อยครับ โอ้ได้ดันไปด้วยครับ หนักเลยนะครับดินแถวนี้ครับ ฝนตกใส่เมื่อคืนนี้ครับ ต้องเกลียดคันนาออกก่อนนะครับเพราะว่าคันนาก็ถือว่า มีการหลายคันอยู่นะครับต้องเกลียดออกก่อนครับถึงจะไถได้ครับ โอ้ดินเหนียวนะพี่น้อง ทำลำบากครับ โอ้มีแต่น้ำนะพี่น้อง ลำบากเลยนะครับดูดิครับ น้ำล้วนๆครับ เป็น ถือว่าเป็นหน้างานที่ทำยากเลยนะครับ หน้างานบ้าน พี่น้องเป็นยังไงบ้างครับหน้างาน มีน้ำแบบนี้ไหมครับ อาชีพรถไถเดียวกันครับเจอหน้างานลำบากแบบนี้ไหมครับ ก็ อยู่จังหวัดอะไรอยู่จังหวัดไหนก็คอมเมนต์ได้ครับ ว่าเจอหน้างานแบบนี้ไหมครับหน้าฝนครับ มีแต่น้ำล้วนๆครับ ก็ฝากเขาฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ